ไม่เลยครับไม่เลยผมบอกจริงๆว่าไม่เลยเพราะแบบตอนนั้นรอบ6คนสุดท้าย ทุกคนแบบเก่งมากๆแล้วนะก็คิดว่า
อือฮึ
ไม่น่าจะเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนอื่นก็ทำได้ดีมาก
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แล้วยิ่งพอมายืนอยู่กับต้นสองคนเนี่ยโหยวันนั้นเขาทำแบบ commentator ยกถ้วยให้เลยอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นกันเลย
เราก็แล้วเรายืนกันสองคนแล้วก็แบบตอนนั่นแหละชนะอะไรเงี้ยต้องแบบพี่นัทนั่นแหละอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยงกัน
อ่าฮะอ่าฮะ แล้ว พอได้ยินปุ๊บนัดV1ครับทำไงฮะ
ความรู้สึกแรกที่เข้ามาคือจริงเหรอเป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยหน้าถ้าสังเกตหน้านั้นน่าจะแบบเหวอเหวองงงๆอยู่บนเวที
อ่าฮะ กรี๊ดกันลั่นเลยดิครับในฮอ
<laughs> ก็มีเสียงกรี๊ดลั่นเลยครับ
สุดยอดเลยนะฮะแต่ตรงนั้นก็ผ่านไม่ได้
ครับ
และนัดรู้หรือไหมครับว่าเบื้องหลังการที่นัดได้ V1 แชมป์ The Winner AF4 เนี่ย
อืม
มีคนอีกมากมายที่อยู่ข้างนอกแล้วดูนัดอะในทีวีอะเห็นนัดข้างเดียวอะ นัดรู้หรือเปล่าว่าเขาเยอะขนาดไหน
โอ้โหก็
เยอะมากเลยนะคนเยอะมากที่ชอบนัดการันตีได้จากตัวผมเลยว่าผมเจอที่เชียงใหม่มาแล้วไงเรื่องของเรื่อง
นะครับ
ง่ายๆเลยนัดอยากพูดอะไรกับ
โอ้ยทำให้อยากกลับไปเชียงใหม่เลยนะเนี่ย
จริงๆจริงๆถ้ากลับไปรีบรีบไปเลย ผมจำไม่ได้ว่าผมไปพักโรงแรมอะไรแต่ก็คือผมไปในแถบโซนนั้นน่ะก็คือแบบผมเจอแล้วก็เขาก็นั่งดูลุ้นนัดอยู่วีคาราโอเกะนั่นแหละ
อ่า ครับ อ่า
ผมดูคุณอยู่ครับแล้วก็เรื่อง พูดอะไรกับพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องชาวเชียงใหม่อย่างเดียวก็ได้ทั่วประเทศเลยดีกว่า
โอเค ถ้าจะให้พูดถึงแฟนคลับของนั้นนะครับก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจและคอยเชียร์นะตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าบ้านเลยด้วยซ้ำแล้วก็มีช่วงอยู่ในบ้านแล้วก็ช่วงออกมาจากบ้านทุกคนก็ยังคอยเชียร์โดยไม่ขาดสายแล้วก็ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่เด็กแค่ไหนหรือมีอายุมากแค่ไหนแล้วเนี่ยทุกคนน่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าทุกคนเป็นผู้มีพระคุณสำหรับจริงๆเพราะว่าทุกคนให้โอกาสที่นัทถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตนัทเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ คือนัทมาตรงเนี้ย นัทมาเพื่อตามล่าฝันของตัวเองก็จริงแต่ว่านัทได้รับประโยชน์มากมายได้รับ ข้อคิดดีๆมากมายสิ่งดีๆมากมายอย่างที่นัทไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้รับแล้ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะพวกคุณทุกคนจริงๆแล้วพอนัทออกมาจาก บ้านแล้วเนี่ยพอได้รับรู้ว่านัทสามารถสร้างความสุขให้กับทุกๆคนเนี่ยมันยิ่งเป็นความประทับใจที่นัทไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเลยครับ
ตรงนี้ตู้ยืนยันเลยนะเรื่องของเรื่องคือผมไปส่งเจครับ
ส่งเจ
รู้จักเจไหมฮะ
ไหนครับ
ไม่รู้จักเดี๋ยวไปดูกันเจไปเก็บภาพมาเรียบร้อยแล้วครับกับเบื้องหลังการทำงานของนัทนะครับว่ามีใครต่อใครบ้างเป็นเหล่าบรรดาเพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
อายุมากอายุน้อยตามไปให้กำลังใจภาพจะเป็นยังไงไปดูครับเจ๊จัดให้
โอเค
เบรกนี้เจขอตามน้องๆเข้ามาถ่ายรายการ Speak Out ที่ตึกทิปโก้กันดีกว่า นานๆๆๆน้องเขามากันแล้ว วันนี้เขาก็มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านทั้งข่าวคราวทุกอย่างที่ผ่านมา พร้อมเคลียร์ให้แฟนคลับได้ฟังจากปากกันสดๆในรายการด้วยไปชมกันค่ะ
3 2 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Speak Out in Focus นะครับ
ที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่แบบ อยากคือมันเหมือนกับเหนื่อยแล้วมันก็เพลียๆไม่สบายเลยครับเลย
อยากกลับบ้านไหนคะบ้านที่แมกโนเลียบ้านเรา
บ้านเราบ้านผมเอง
อยากไปเจอใครคะ
กลับไปเจอคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพระแพงแล้วคะ
ค่ะก็มันมีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
เราก็ไม่คิดว่าจะมีคนชื่นชอบมากมายขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแบบบางคนถึงแบบกินพร้อมเรานอนพร้อมเราเลยอะไรเงี้ยครับรู้สึกแบบประทับใจมากเลย
ค่ะ ค่ะตอนที่มันงวดเข้ามาแล้วเหลือแค่ต้นกับนัทสองคนนะตอนนั้นน่ะตอนนี้รู้แล้วนะตอนแรกเราไม่รู้นะว่าใครจะได้ตำแหน่งอะไรแต่ตอนนี้แล้วล่ะในใจมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่เป็นแชมป์อันดับหนึ่งก็ต้องเป็นรองอันดับหนึ่ง
คนที่เชียร์เราให้ได้อย่าทำให้เขาผิดหวังอันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับคนดูแล้วก็แฟนคลับทุกคน
ค่ะ อ๋อ
ตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝันนะมันไม่ใช่นัทคนเดียวอยู่แล้วครับมันเป็นเพื่อนๆทุกคนที่มาถึงจุดนี้ได้อยู่แล้วครับเพราะทุกคนก็สุดยอดในแบบของตัวเองแล้วนัทคิดว่า ถึงแม้ทุกคนจะเรียกว่าเนี่ยบันไดขั้นสูงสุดแต่นะว่าพวกเราทุกคนทั้ง 20 คนเลยมันสำหรับเราแล้วมันคือบันไดขั้นแรกอยู่เลยเพราะมันยังมีหนทางอีกยาวไกลให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับ
ฟังน้องๆเขาบอกกล่าวในรายการ Speak Out ของพี่ท็อปพี่ก้องไปแล้ว หลายคนคงจะเคลียร์แล้วนะจ๊ะ แต่ข่าวดีที่เขานำมาบอกในรายการ Speak Out อีกอย่างก็คือ เร็วๆนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตดีๆมาฝากด้วยจ้า รูปแบบของงานจะเป็นยังไงสีสันความสนุกจะสุดยอดขนาดไหน ติดตามได้ที่นี่ Exscene Special นะจ๊ะ บอกได้คำเดียวว่าพลาดแล้วใส่เจียเสียใจจ้า เมื่อกี้ดูลีลาของน้องๆทั้ง 12 คนออกรายการโทรทัศน์กันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูลีลาอีกด้านของหนุ่มสาว AF4 กันบ้างดีกว่า เห็นหน้าตาสวยๆหล่อๆเก๋กูดดูดีแบบนี้ ถูกต้องแล้วค่ะ น้องๆเขามาถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารกันค่ะ วันนี้น้องๆ AF4 เขาถูกจับแปลงโฉมให้แปลกตาโดยทีมงานนิตยสารแพรวโดนเข้าไปกลางใจเจ๊จริงๆเลิศค่ะเลิศค่ะ ดูเขาถ่ายแบบสวยๆ และหล่อสบายตากันไปแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่เจ๊จะพาไปตามติด inside กับพวกเขาต่อนะคะ ตอนนี้ตุ้ยกับนัทรอเราอยู่ทางนู้นแล้วล่ะค่ะ เอาตุ้ยค่ะนัทขาทำงานได้แล้วนะคะ อย่าเพลินค่ะอย่าเพลิน